เอาละฮะกราบสวัสดีอีกครั้งนะฮะกับเกม World of Tank ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะมาทำอะไรนะฮะแล้ววันนี้เราก็จากตามปกคลิปนะฮะจะมาเล่น รถถังที่ชื่อว่า Challenger นั่นเองนะครับผมเป็นรถถังที่ไปค้นหาแล้วมันคือรถถัง หนักปะแล้วแต่ในเกมนี้มันคือรถถังจู่โจมรถถังเจาะเกราะนั่นเองหมายความว่ายังไงกันนะเนี่ย โอเคถ้างั้นเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับก่อนเริ่มคลิปแล้วเราก็จะไปดูกันนะครับว่ามันคือเริ่มต้นมาจากอะไรมันก็คือเริ่มต้นมาจากรถถังอังกฤษนะฮะจากคันนี้นะฮะ แล้วก็กลายเป็นเรื่อยมานะแล้วก็ฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับจนมาถึงอันไหนแล้ววะ นี่มาถึงรถคันนี้นะฮะ โชลเดอร์อะไรสักอย่างนะฮะแล้วก็เป็นรถถังเบานะฮะแล้วก็กลายเป็นรถถัง กลางแล้วก็กลายเป็นรถถังจู่โจมแล้วก็กลายเป็นจู่โจมคันนี้นะฮะซึ่งผมไม่ได้จะเล่นคันนี้นะครับผมแต่ผมจะเล่น Challenger นั่นก็คือคันนี้โอ้โห เรามีเงิน700,000เนาะมีเงิน700,000ได้ไง โอเคไม่พูดว่ามันเพเรากดลบไปเลยแล้วกันฮะเราจะเล่นในโหมดปกติฮะเราไม่สามารถเล่นในโหมดแรงได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า ห้องนานมากเลยเห็นไหมฮะเล่นห้องปกติแป๊บเดียวได้ละโอเคเราจะมาเริ่มกันเลยนะโอ้เรามีอยู่3กระสุนนะมีA12 กับ76เนี่ยได้กระสุนฟรี ไอ้กระสุน76นี่แรงนะฮะที่มันมี76นัดเนี่ยถือว่าแรงส่วนไอ้กระสุน2นัดนี่ไม่รู้เหมือนกันไว้ทำอะไรแต่มันเสียตังค์ไงก็เลยใส่มันแค่สองลูกแล้วก็อันนี้ก็ รถถังก็ไปอุ้ยแบบ เรายังไม่ได้เปิดข้อมูลเลยมันยิงโดนเหรอมันสุ่มเหรอหรืออะไรอ่ะคือ เฮ้ย มันยังไม่ขึ้นเปิดตาว่าเราโดนมองเห็นเลยนะ หมายความว่าไงทำไมมันยิงโดนอ่ะกระสุนจากไหนอ่ะเฮ้ยแล้วนู้นอะไรอ่ะ พิกัดเพื่อนบอกอ่ะไทเกอร์คน รถถังไทเกอร์เป็นคนบอกนะว่านี่หรือว่า เรายังไม่ขึ้นรูปไอ้เนี่ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรนะเนี่ยดาวนะไอ้ไม่ใช่ดิ หลอดไฟเอดิสันเลยมันยังไม่ขึ้นหลอดไฟแล้วมันเห็นเราได้ไงแล้วมันโจมตีเรามาตุ้ม ว่าตาเฮล หมายความว่ายังไง ฮัลโหลแล้วตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เนี่ยเรายังไม่โอเคตอนเนี้ยเราโดนหมายหัวแล้วเราขึ้นหลอดไฟแล้วแต่เมื่อกี้เราไม่ขึ้นหลอดไฟแล้วเราโดน อุ้ย เจาะเกาะรถถังข้าศึกไปแล้วฮะเราเพิ่มเสียงไป เจาะเกาะรถถังข้าศึกไปแล้วฮะเจาะเกาะหม้อน้ำไปโอ้ย เจอรถถังจู่โจมที่ไม่สามารถหันหัวได้เราทำอะไรนะฮะเราควรเล็งที่ตีตะขาบนะครับแบบนี้แล้วก็ยิงไปเลย ตีตะขาบเสียหายไปอย่างหนักนะฮะเราก็ซุ่มยิงอย่างนี้เลยฮะเราเป็นรถถังจู่โจม เราก็ควรจู่โจมเข้าไป วิ่งเข้าไปใกล้ดีกว่ารู้สึกว่ายิงไม่เข้านะฮะเราควรเข้าไปใกล้กว่านี้เพื่อยิงเป็นสภาพการยิงอุ้ยรถถังใกล้ระเบิดแล้วผมขอยิงหน่อยนะครับหลบหน่อยครับยิง กดยิง เยี่ยม พื้นที่มีหน่อยหนึ่งยิงโดน ว่าตาเฮลโอเครู้สึกว่าเราเล่นมั่วซั่วไปหน่อยนะฮะก็กดยิงไป โอ้ ยิงอย่างแบบคมมากเลยนะฮะไม่ได้คมอะยิงมันรู้สึกว่าหนักแน่นในการยิง รถถังหนักรถถังหนักรถถังหนักหนีแป๊บหนึ่ง โอ้โหรถถังโซเวียตอีกแล้วถอยถอยดีรออะไรฮัลโหลแล้วทางนู้นก็มีรถถังเบาซุ่มโจมตีนะ นายเป็นรถถังเบาแล้วเพื่อนนายโจมตีไม่ได้แรงขนาดนั้นนายไปทำอะไรตรงนู้น ฮัลโหล โอเคยิงเข้าไป200นะฮะทำไมรู้สึกยิงเบาเบารู้สึกว่าเหมือนจะแพ้ยังไงก็ไม่รู้เฮ้ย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  นายมาตรงนี้ได้อะไร หวังว่านายจะไม่เห็นนายนายนายอยาหันมาทางนี้โว้ยหันมาทางนี้ทำไมแล้วก็โดนไปดิแล้วก็หลบครับหลบ หลบหลบหลบดีเอ้ยนายจ้องมาทางฉันทำไมนี่ฮัลโหล เอา รถถังเบาแต่ยิงโอ้โห ยิงเยอะไปไหนอันนี้รถถังอเมริกาปะเนี่ยรู้สึกว่ากระสุนเยอะผิดปกตินะ โอ้โหยิงไปดิฮัลโหล หลบครับหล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 บโอ้โหอ๋อเราสามารถวิ่งชนได้โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยฮะโดนกระหน่ำยิงนี้ก็เสียหายเลยหมายความว่าไงเนี่ยโอเคเราเหลือรถถังเล็กอันหนึ่งโอ้โหนี่มันรถถัง ของประเทศอะไรทำไมรู้สึกมัน ยิงแรงอย่างแล้วยิง3 นัดติดต่อกัน อะไรครับเนี่ย มันขึ้นด้วยตัวเองอันนี้ ผมก็ไม่ได้มีความรู้เลยขนาดนั้นนะเกี่ยวกับรถถังรู้จักแค่บางพวกนะฮะอย่างรถถังอังกฤษก็รู้จักค่อนข้างเยอะแล้วก็รถถังที่อยู่ในเกมแพน ไม่ใช่ดิอยู่ในเรื่องอะไรนะ Go Adventure นั่นแหละผมรู้จักแค่นั้นที่เหลือก็ไม่ได้รู้เลยไม่รู้จักเท่าไหร่นะผมไม่ได้อินสงครามอะไรขนาดนั้นแล้วก็ชนะดีเรียบร้อยโอ้โห โอเคเราไปดำเนินเกมต่อไปเลยนะฮะว่าจะชนะหรือเปล่า โอเคมาต่อกันอีกเกมเลยนะครับโอ้โหเราเมื่อกี้เราก็เปิดเกมมาด้วยการชัยชนะที่ดีๆนะแล้วก็มาสู่เกมนี้เกมที่เป็นการยึดฐาน ฐานเดียวฮะอันนี้เป็นการยึดฐาน สามฐานอุ้ยด่านนี้อุ้ยด่านนี้เหมาะแก่การซุ่มโจมตีมากๆเลยนะฮะ โอเคเราก็มีรถโอ้แต่ติดใจเมื่อกี้มากเลยเป็นรถถังเบาที่ยิงแรงอย่างแล้วก็ยิงหลายนัดซะด้วยหมายความว่าไงก็ไม่รู้ ไทเกอร์ ฉันเจอนายหลายรอบเลยนะเนี่ยหลายเกมมากเลย นายเป็นรถถังอะไรเนี่ย ขอบคุณมากครับคุณไทเกอร์ที่ลงไปสละเสี่ยงชีวิตไป เราก็อุตส่าห์จะขึ้นมาซุ่มโจมตี ฝั่งเขาด้านฮะ วิ่ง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 ฮัลโหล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  หน้าเลือดเหลือ300เลือดเหลือ100เดียววัดตาเฮลหมายความว่าไงทำแป๊บเราโผล่ไปแป๊บเดียวโผล่ไปแป๊บเดียวแล้วแบบโดนยิงฮัลโหลถอยดีรออะไร เดี๋ยวหน้าต่อไปก็ตายนะฮะถอยได้เวลาถอยแล้วมันยิงมาจากไหนฮะฮัลโหล ไม่เราโดนยิงแบบกระหน่ำยิงเลยเราไม่ควรออกไปแบบเมื่อกี้เลยนะฮะเรา โอเคเราจะเดิน หาหลังท้ายเพื่อนแล้วกันนะตอนนี้ก็อยู่หลังท้ายอยู่แล้วมันหมายความว่าจะได้ที่ฉันโดนยิงเหลือแค่ไหนโอ้เพื่อนทำได้ดีนะเพื่อนตอนนี้เพื่อน ได้กำจัดรถถังไม่ใช่ดิยึดพื้นที่ไว้หมดแล้วนะฮะแล้วตอนนี้เหมือนดูเหมือนว่าเราจะเป็นตัวถ่วงของทีมก็แทบจะเป็นตัวถ่วงเลยนะฮะ ตัวถ่วงมากๆเลยโอเคเฮ้ยฮะ เรากดยิงไปเหรอเปิดกดยิงไป เยี่ยมเสียงกระสุนเปล่าๆไปอันหนึ่งฮะ เยี่ยมจริงๆเลยแล้วก็โอ้โหเหมือนว่าเราจะเกมตามนะเนี่ยรถถังเราฝ่ายเราหายไปคันหนึ่งนะฮะโดนกำจัดทิ้งไป โอ้แย่แล้วแย่แล้วแล้วก็ดูเหมือนว่าฉันกำลังจะ พ่ายแพ้นะฮะแล้วก็เดินนะแล้วก็เดินชิวๆไปนะฮะส่วนให้เพื่อนจัดการไปส่วนเราก็เดินชิวๆต่อไป โอเคฟึบฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับเอาหายไปแล้ว ถอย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 จู่ๆเราก็โดนเปิดแมปหมายความว่าไงฮัลโหล เฮ้ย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 ไม่ต้อง SOS เพื่อนฉันควรที่จะเป็นคนที่ จะโดน SOS เพราะมันมีรถถังคันข้างหน้าวิ่งมาแล้ว ก็ อยู่นิ่งๆครับแล้วก็ ถอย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 นาทีชีวิตเมื่อกี้นี้หมายความว่าไงทำไมเรายิงไม่โดน โดนเพื่อนจัดการไปแล้วก็ถือว่าดีไม่เป็นไร เราจะมาล่าช็อต แท้ๆเลยเยี่ยมจริงๆนะฮะแล้วก็โดนยิงตายอุ้ยเราโดนรถถัง เนี้ยยิงอ่ะ เราเป็นเป้าใหญ่มากเลยเป้าไม่ เยี่ยมจริงๆเลยโอเคถ้างั้นก็ไปเจอเกมต่อไปนะฮะแต่ก็ต้องรอเกมนี้จบก่อนเราถึงใช้รถถังคันนี้ได้เยี่ยมจริงๆฮะแล้วเราก็ น่าจะแพ้แล้วเยี่ยม วิอาจจะมีสิทธิ์ชนะเนี่ยโอ้เพื่อนเก่งมากเลยแต่เราอะไปต้นเกมอะยิงตัวยิงสองนัดแล้วก็เลี่ยงเลย วิชนะ อ๋อเวลาหมดก่อนแล้วเราก็ ยึดธงได้เยอะกว่านะฮะแล้วก็เก็บจำนวนแต้มเยอะกว่าก็เลยเป็นชัยชนะของเราไป โอเคไปเจอเกมต่อไปครับ เอาละฮะกลับมาอยู่ในเกมถัดมาแล้วเกมที่3นะฮะเราจะเล่นสัก5เกมก็พอแล้ว หรือว่าจะเอา6ดีหรือว่า7เลขสวยเอา7ดีกว่าเนาะอันนี้ตาที่3นะฮะแล้วเราก็รอให้เพื่อนวิ่งไปก่อนนะเราจะวิ่งลังท้ายเพื่อนนะตามรถถังหนักไปนะฮะ ไปเลยครับเพื่อนไปเลยครับผมให้พวกพี่ๆผ่านทางไปนะครับผมเดี๋ยวผมลังท้ายไปไม่ต้องห่วง ใครได้รถถังอีกคันใหม่นะที่มันเป็นคันที่หนักกว่านี้ฮัลโหล รู้สึกว่าคันนี้ทำไมรู้สึกเบาล่ะ โดนยิงอีกแยะ ใครยิงวะ ใครยิงฉันอะฮัลโหล ฮัลโหล อย่าให้ฉันได้ยินมั่งยิงมั่งนะ ยิงมาจากทางไหนทั้งที่เราก็ไม่ได้โดนเปิดตา ไม่เข้าใจเลยจริงๆไปอย่าลิงตีนตะขาบเราเน้นยิงตีนตะขาบเขานะฮะเราไม่เน้นทำลายนะฮะเราทำลายไม่ได้ไม่รู้ทำไม ก็รอให้มันเหลือเล็กๆน้อยๆแล้วเราก็กดทำลายนะ อันนี้เองที่โดน เรารู้สึกเราโอ้ มันยิงมาจากทางไหนอีกแล้วครับนี่ฮัลโหล ทำไมเราโดนยิงเยอะจังเลย โอเคขอคันที่มันไม่ได้เล็งเราอย่างเงี้ยแล้วก็ยิงฟรีอย่างเงี้ยได้ไหมอ่ะเพื่อนนายอยู่ข้างหลังฉันทำไมอ่ะนาย หรือว่าฉันวิ่งไปบังอย่างนั้นเหรอหรืออะไร โอเคเล็งแล้วก็ยิงแล้วก็ยิงไม่โดนนะฮะ ขอซุ่มอยู่ตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะแบบซุ่มเนียนๆแบบนิ่งๆอยู่ตรงนี้เลยเป็นเสือนอนกินแล้วยิงไป จ่อก่อไม่เข้านะฮะ เราแค่สะกิดมันเองไม่ใช่โดนบอกโดนด่าแล้วเราแค่สะกิดมันเอง ครับขอโทษครับรู้แล้วครับผม แล้วเราจะยิงยังไงเนี่ยเฮ้ยนี่ไงโผล่มาแล้วยิงแล้วก็ถอยหนีนะฮะแล้วก็ให้เพื่อนไปรับกระสุนแทนเรานะฮะแล้วก็ถอยกลับไปแล้วก็เล็งยิงอีกครั้งนะฮะแล้วก็ถอยอุ้ยรู้สึกว่าครั้งนี้เรายิงโดนบ่อยแล้วเนี่ย ยิงแบบว่ายิงแม่นเกินไปแล้ว โอเคเฮ้ยยังไม่ได้กดยิงมึงยิงได้ไงเนี่ยฮัลโหล โอเคเราเสียกระสุนฟรีไปหนึ่งนัดนะฮะแล้วก็ รอโลฮัลโหลฮัลโหล รอนายออกมาอยู่นะโอเครอคันนี้ออกมารอ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเพื่อนเราตายไปแล้ว โอ้โหฉัน เป็นรถถังที่บอบบางจริงเลยนะอุ้ยฝ่ายตรงข้าม Challenger ด้วยโอ้ my god Challenger ฝ่ายเขานะได้ยิงพิชชีสังหารโอเคแล้วก็โดนยิง มันอยู่ตรงนี้เหรอ โอ้โห ตานี้น่าจะแพ้แล้วนะฮะตาที่สาม น่าจะแพ้อย่างหมดเปลือกนะฮะเราเหลือ สู้เขาไม่ได้เลยอ่ะรู้ว่าเรายิงเขาไม่เข้าหรือว่าเรากลยุทธ์พวกเราแพ้เราคิดว่ากลยุทธ์น่าจะแพ้เมื่อกี้เราโดนล้อมแบบล้อมมากเลยแล้วก็โดนรอบยิงกันแบบ เราไม่เห็นตัวศัตรูกันด้วยซ้ำอ่ะแต่ตัวศัตรูเห็นพวกเราได้ยังไงจากอะไรครับครับเนี่ย ไม่เข้าใจเลย โอ้โหแล้วนี่มันรถถังประเภทไหนกันเนี่ยทำไมมันวิ่งเร็วจัง โดนทำลายไปแล้วเรียบร้อย เยี่ยม ก็เจอกันใหม่ใน turn ต่อไปนะครับไม่ใช่คลิปหน้าเดี๋ยวพูดคลิปหน้าละ โอเคมาต่อเกมที่4นะฮะโอ้โหด่านนี้ด่านเก่ามากคิดถึงโอ้โห มันเป็นด่านแรกๆเลยที่เล่นนะมันคือรถถังเวล1เวล2อ่ะอันนี้เป็นรถถังเวลอะไรไม่รู้ไม่ได้นับแล้วไม่ได้นับ เท่าที่ดูก็เป็นเวล6กับเวล7ที่เอามาเล่นนะครับคือรถถังอันนี้เวล1เวล2ที่เอามาเล่นกันโอ้โหด่านเก่ามากคิดถึงคิดถึงน่าคิดถึง แต่ตรงนี้นะฮะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะถึงจะมีบ้านบางแต่เราเสียเปรียบเพราะเราอยู่ใต้ข้างใต้นะฮะแต่เราไม่สนนะฮะเรามายึดที่ดินนะฮะเรามาเก็บเกี่ยวผลผลิตนะฮะช่วยยึดเลยแล้วก็นะครับอย่าทำอะไรมากรถถังคันนั้นก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะฮะเราสามารถยิงได้อู้รถถังคันนี้ก็น่าคิดถึงเหมือนกันนะไม่ได้เจอนานเลยไม่ได้เจอนานยังไงมันก็อยู่แบบนี้แหละแต่รู้สึกว่าเนี้ยคนใช้เยอะมันฟรีหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ คนเลยใช้เยอะมันรู้สึกว่ามัน ไม่ได้ฟรีอ่ะมันเสียตังค์จ่ายแต่รู้สึกว่าตอนนั้นมันแจกตังค์อะไรเยอะแยะไม่รู้แล้วเราก็ได้ตังค์เยอะนี่ไง เราจะเสียเปรียบตรงที่มันซุ่มยิงตรงข้างบนได้นะฮะเราก็ต้องยิงจากทางยิงตรงนี้ให้หมด เราต้องอยู่ในมุมดีๆนะฮะอย่าให้โดนฝ่ายตรงข้ามจับได้นะฮะแล้วก็ยึดธงไปด้วยแล้วเพื่อนทำอะไรนะเพื่อน โอเคเราเน้นยิงตีนตะขาบนะครับผมยิงตีนตะขาบไปจนฝ่ายศัตรูพังแล้วฮะแล้วก็รอ3 2 1แล้วก็ยิงตีนตะขาบไปอีกรอบ รถคันนี้เป็นรถที่ยิงตีนตะขาบได้หมัดมากนะครับเพราะตีนตะขาบหลุดรัวๆเลยอุ้ยแป๊บนึง โดนล้อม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 วิ่ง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 ไปหาเพื่อนก่อนครับตอนนี้โดนล้อมโดนล้อมสี่ทิศทางเลยบ๊ายบายนะครับผม ไม่ดีเราห้ามทิ้งเพื่อนโอ้โหแต่เลือดของเพื่อนเลือดเหลือหน่อยนิดนึงเนี่ยเราขอ ไม่ยิงไม่ได้หรอกวิ่งไปแล้วคนวิ่งหนีวิ่งปั๊บขอหนีก่อนนะโหลไม่ได้เรียกว่าหนีเขาเรียกว่าหนีเขาเรียกว่าตั้งรับ ไปตั้งรับหนีปั๊บไม่อุ้ยหนี เยี่ยมนะฮะเรียบร้อย เราโดนยึดจุดยุทธศาสตร์จากข้างบนก่อนก็เลยรู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยอุ้ยรถถังอังกฤษอีกหนึ่งครั้งนะฮะ แบ็คลี สยามไม่รู้อ่านไม่ออกเยี่ยมไปเลยแล้วก็รถถังคันนี้ก็ เยี่ยมจริงๆนะฮะเราไปแพ้ไปแล้ว เรามีเกียรติยศตั้งเกียรติแต่เราพ่ายแพ้เนี่ยหมายความว่ายังไงโดนลุมยิงเนี่ยจากรอบทิศทางเราชอบเข้าไปอยู่ในกลางวงล้อมศัตรูนะเก่งจริงๆเลยเรา เยี่ยมเป็นความสามารถที่ไม่สามารถไม่มีใครมาเทียบเทียมได้แล้วนะฮะสุดยอดจริงๆอู้เหมือนว่าจะแพ้นะฮะตามที่ 4ก็ไปเจอมากันใหม่ใน เกมถัดไปเลยนะผม แล้วนะฮะแล้วก็มาปรากฏในเกมที่ 5 เกม ด่านหิมะหิมะที่โปรยปลายนั้นจะนำพาความตายเยี่ยมงามมาสู่เจ้า ไปเร็วยึดฐานมีทั้งหมด4 ด่าน4ฐานนะฮะ4แผนภูมิเราต้องการยึดทั้งหมดโดยการที่อ้อมมาตรงนี้ก่อนนะฮะเราไม่ไปฐาน C แน่นอนนะครับเพราะมันเสี่ยงอันตรายเกินไป ศัตรูนะฮะโดนเปิดตาจากอะไรฮัลโหลไม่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 อย่ามายุ่งกับฉันฉันขอวิ่งไปหาเพื่อนก่อนดีกว่าแล้วก็จัดการรถถังอะไรดี รถถังหนักเลยไหมเล่นมันเลยไม่เอารถถังกลางดีกว่า ก็ยิงมาฮะแล้วก็วิ่งหนีฮะวิ่งถอยหลังหนีไม่ไหวนะแล้วโอ้โหคันนี้มีรถถังหนัก2คันนะเราต้องกลับทิศทางรถถังแล้วก็ให้ป้อมปืนมันหันมาได้ง่ายนะฮะแล้วเราก็ยิงไป ดูเหมือนว่าเราจะไปสะกิดต่อความสำเร็จมาไม่ใช่ดิมีคำว่าสำเร็จขึ้นมาแล้วก็ สะกิดต่อมาที่อย่างเราเมื่อกี้มันหันมาเดี๋ยวว้าเดี๋ยวมันหันมาเดี๋ยวถอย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 เราควรเล่นข้างหลังนะฮะเพราะเราไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นแต่ ในวิกิพีเดียรถถังคันนี้มันคือรถถังก่อเหล็กเลยนะฮะแต่ทำไมเกมนี้มันบางบางก็ไม่รู้ รู้ว่ารถถังอันอื่นแข็งแกร่งเกินไป ไม่เข้าใจอันนี้เลโอไปเลยยิงนายต้องถูกทำลายโดยฉันนั่นแหละฉันยังไม่จัดการใครเลยสักคน เกมนี้เพราะฉะนั้นนายคือเหยื่อรายแรกของฉันนะปุ้ง เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> คันแรกที่โดนจัดการไปไม่อยากจะเชื่ออันนี้เป็นกำแพงที่เราสามารถยิงผ่านได้นะฮะแล้วก็ ยิงไปเลยโอ้โหคันที่สองเยี่ยม ไม่อยากจะเชื่อเรายิงได้ไงเราจัดการนะฮะของเหลือจากชาวบ้านเขาอุ้ยของเหลือคนหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะฮะเรา เอายิงอันนี้ก่อนดีกว่าเนาะอุ้ยโดนไฟช็อตโดนไฟช็อตเฮ้ยเจอของเหลือเฮ้ยเพื่อนยิงไปแล้วของเหลือโถ่เอ้ยเฮ้ยรถถังโซเวียตนี่นะเอาโดนจัดการยิงตะขาบอยู่ตรงนั้นแหละให้เพื่อนโดนลุมยิงไปซะ เหลือนายคนเดียวแล้วไม่ต้องหันไปไหนฮัลโหลไม่ต้องยิงฉัน นายน่ะเหลือตัวคนเดียวแล้ว รถถังโซเวียตกันเหรอโดนย้ำแค้นมาหลายรอบแล้วโอเคเยี่ยม หายไปซะ หายใจจริงๆโดนโซเวียต ยิงจัดการโดยตลอดนะฮะตอนนี้เราได้จัดการ รถถังของโซเวียตละเยี่ยมเยี่ยมจริงๆโอเคแล้วเกมนี้ก็ชัยชนะแล้วก็ไปเกมถัดไปนะฮะเกมที่โอ้โหเกมนี้ไวอย่างเนาะอุ้ยเราได้เงินมา30,000นะฮะ กำไรหน่อๆแล้วเรายิงอุ้ยเรายิงเป็นที่หนึ่งแหมเกมนี้สุดยอดจริงๆเลยเกมนี้ เราถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะ หรือว่ามันอยู่ที่ได้สปอร์ตรถผูกรบด้วยเมื่อกี้เป็นด่านหิมะเราเลยแบบ อังกฤษไงเลยแข็งแกร่งมากกว่าเดิมโอ้โหเยี่ยมจริงๆป่ะไปเกมต่อไปเลยโม้มาเยอะละ โอเคมาสู่เกมที่6นะฮะแล้ว อุ้ยด่านหิมะแล้วโอ้โหเป็นหิมะอวกาศนะฮะเป็นเหมือนโอ้ยนี่มันน่าจะเป็นสนามรบของโซเวียตไม่นะ อ๋อเมื่อกี้เราอาจจะเป็นสนามรบของอังกฤษไงมันเหมือนมีซากปรักหักพังของแบบปราสาทอะไรแบบนี้เลยเราเลย แข็งแกร่งไงแต่นี้เป็นแบบฐานทัพเหมือนอเมริกาเหมือนโซเวียตเลยแบบฐานปล่อยจรวดอะไรแบบเนี้ยพี่ไม่นะเราอาจจะแพ้ก็ได้อย่างนั้นหรอหมายความว่ายังไงอ่ะ เราเล่นด่านปกติมาหลายรอบแล้วแต่ตาสุดท้ายเดี๋ยวไปเล่นด่านไม่ปกติดูบ้างดีกว่าเนาะเพื่อให้คนดูว่ามันไม่ปกติยังไงมันไม่ใช่รถถังแบบยิงอะไรเลยมันคือไม่ปกติจริงๆเลยเอาเป็นว่าเอาด่านนี้จบแป๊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 บเราโดนเปิดตาหมายความว่ายังไงแสดงว่าตรงนี้มีรถถัง นั่นไง โอเคตรงนี้มีรถถังศัตรูนะฮะเราก็เล็งยิงไปเหมือนว่าเขาก็จะเล็งเราแต่เราไม่สนนะเพราะรถถังเขาเงยหน้าขึ้นมั้งหรือเปล่าเราไม่รู้ยิงไป โหลนายอยู่ข้างหลังอย่างนั้น นายไม่สามารถหนีฉันไปได้หรอกนะเพื่อนฉันอะวิ่งไปหานายแล้วแล้วเพื่อนฉันก็กำลังจะตายฉันก็ถอยดีรออะไร โอเคตรงนี้มีคันหนึ่งนะฮะแต่อยู่ข้างหลังภูเขาเรายิงไม่ได้ แล้วก็มีรถไถ ที่ หนีดิรออะไรตรงนี้มี3คันอยู่ข้างหน้าในแผนที่มันบอกว่ามี4คัน โอ้โห ถอยถอยยาวๆโอ้โหเล็งมาทางเราละโอ้โห มันไม่โฟกัสนะฮะเรายิงไม่โดนโอ้โหถอยหลังลำบากนะฮะ เยี่ยม ถอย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 อุ้ยมีคันหนึ่งอยู่ข้างใต้ฐานเราฮะ ไม่ไหวจริงๆเมื่อกี้มี4คันขอหนีก่อน แล้วก็ เวลาวิ่งไปหาเพื่อนนะฮะ เราวิ่งไม่รู้ทิศไม่รู้ทางแล้วฮัลโหล นายคือรถถังหนักช่วยฉันหน่อย ช่วยฉันหน่อยช่วยฉันหน่อยวิ่งวิ่งกับชนเพื่อนแล้วโอ้โห โดนแบบน่ากลัวมากเมื่อกี้เนี่ย 4-5 คันอยู่ตรงนั้นอ่ะ โอเคทั้งนั้นแล้วก็มาเล็งไปที่เหตุการณ์ถ้าเป้ามันโตๆเราก็ไม่สามารถยิงได้แม่นอะไรขนาดนั้นจากเหตุการณ์เมื่อกี้นะฮะ ยิงไม่โดนเลยนะฮะมันอยู่ในเป้าแท้ๆแต่ยิงไม่โดน เราคิดว่าเราลงไปข้างล่างดีกว่านะไปหารถถัง ชุบโอ้โหนึกว่าจะเสียเลือดนะฮะการลงครั้งนี้ ไอ้หากรถถังคันนี้นะฮะในการยิงนะฮะเพื่อนยิงโดนมาหลายนัดแล้วเราก็ขอเล็งยิงมากนะฮะ โอ้ หมายความว่าไงฉันโดนยิงจากตรงนั้นถ้างั้นเรา โอ้นี่ไงอยู่นี่ไง อ๋อนี่คือรถถังที่ฉันตามหาเป็นรถถังจระเข้นะก็ มันเป็นรถถังจระเข้ที่อยู่ในมันถูกมาทำเป็นจระเข้ มันรถถังอะไรสักอย่างแหละแต่มันอยู่ในเกมไม่ใช่อยู่ในอนิเมะใช่แล้วก็เมื่อกับแพ้ฮะเมื่อกี้อยู่ดีโผล่ไปปุ๊บแล้วก็โดนยิงปังปังปังแล้วก็ตาย ถึงเราจะยิงแบบยิงอย่างแม่นยำมาฮะเมื่อกี้นี้เราแต่แล้วก็ ค่อยแพ้ไปนะฮะ เราคิดว่าน่าจะพ่ายแพ้แล้วเหลือ2คันกับ6คันบ๊ายบายนะฮะเจอกันใหม่ ในเกมถัดไปนะฮะเกมสุดท้ายของเราเราจะไปเล่นด่านที่ไม่ปกติกัน โอเคฮะด่านสุดท้ายนะฮะเราจะมาเล่นด่านที่ไม่ปกติกันนั่นก็คือด่าน นี่คำว่าใหม่นี่จัดอันดับสามารถเล่นได้นะแต่ รอนานเกินไปนะฮะแล้วอันนี้สมจริงเฮ้ยไม่ใช่ด่านที่ไม่ปกติดิอันนี้สมจริงแสดงว่ายิงเพื่อนได้อุ้ยมันจะสุ่มอ่ะอันนี้เป็นด่านเหมือนแบบว่าด่าน เรียกว่ามินิเกม มันมีอันหนึ่งที่แบบกดแล้วอยู่ดีเครื่องบิน รถถังลอยเฉยเลยไม่อยากจะเชื่ออันนี้เป็นด่านสมจริงแสดงว่าเรายิงเพื่อนได้ใช่ไหม ขอทดลองยิงกับใครสักคนได้ไหม ขอรถถังหนักรถถังหนักอยู่ข้างหน้าเราคันหนึ่ง ขอยิงหน่อยนะครับผมขอโทษนะ ยิงเพื่อนไม่ได้อยู่ดีว่าสมจริงตรงไหนวะ ถ้าสมจริงมันต้องเป็นแบบในคอม World of War ถังในคอมอ่ะที่มัน ยิงเพื่อนแล้วระเบิดตายชนเพื่อนแล้วระเบิดตายดูเรายิงนะยิงเพื่อนเนี่ยยิงเพื่อนไม่ตายยิงเพื่อนเลือดไม่ลดแสดงว่าไม่สมจริงนะไม่สมจริงเท่าไหร่ไม่เหมือนในคอม โอเคถ้างั้นก็วิ่งให้วิ่งอ๋อนี่ด่านเรือเนี่ยในคลิปที่แล้ว แต่ครั้งนี้ถ้าเราไปอยู่อีกฝั่งปั๊บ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 อยู่แล้วก็ตกฮ่าฮ่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เน็ตไปละโอ้โหโอ้โห ยิงไม่เข้าด้วย ด่านนี้เป็นด่านที่เรายิงไม่เข้านะฮะแล้วก็โดนยิงรัวๆเมื่อกี้มาจากทางไหนมันยิงมาจากทางเนี้ย แล้วถังอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหลแต่มันยิงมาจากทางนี้ ไม่ความหวังไง แล้ว ไปเลยเพื่อน ไปเลยฉันขอไม่ไปนะ ฝากนายจัดการด้วยเพราะฉันโดนยิง2 ทีแล้วเลือดเหลือ500อ่ะหมายความว่าไงก็ไม่รู้ ขอไปปึ๊บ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 ขอหน่อยดีแล้วก็ ยิงมั่งยิงไม่เข้านะฮะ ถอยดีรออะไรอ่ะขึ้นมาบนเรือก่อนนะฮะแล้วก็หาทางยิงจากระยะไกลไม่มีใครเลยนะฮะนอกจากตัวนี้ที่เรายิงไม่เข้าขอเปลี่ยนกระสุนหน่อย กระสุนที่ระเบิดพลัง เหมือนจะเจอแล้วศัตรูข้างหน้าอยู่ตรงนี้หนึ่งคันเรายิงไป อุ้ย คันนี้กระสุนนี้ดีกระสุนนี้ดี บางอะเพื่อน โอเคยิงไปนะฮะยิง โอ้โหเราโดนล็อกเป้าแล้ว เตรียมตัวนะฮะมรณภาพ เยี่ยมฮะมรณะเรียบร้อย กำลังเล็งศัตรูที่อยู่ด้านหลังเลยแม่งใช้เพื่อนเป็นโล่โคตรแบบสุดยอดจริงๆเลยเพื่อนเยี่ยม เยี่ยมจริงๆนึกว่าจะจบได้ชัยชนะซะอีกเนี่ยแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ไปนะฮะ หรือเล่นอีกตาดีไม่เล่นอีกตาคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับไม่มีอะไรมากเป็นการตายที่แบบว่าแปลกมากเลยนะฮะเป็นรถถังของเราโดนทำลาย แต่อาจจะชนะก็ได้โดยเพื่อนของเราที่เลือดเหลือติ่งหนึ่งกับทุกคนเลยอันนั้นก็ติ่งหนึ่งอันนี้ก็ติ่งหนึ่งติ่งหนึ่งสามคนแล้วเลือดเต็มหนึ่งอันนะที่ อะไรเนี่ยแล้วรู้สึกว่าคันนี้มันอยู่ไอ้คันที่อยู่ข้างหลังเรามันฟรีแล้วมันเดินมาตรงนี้เลยนะ โอ้เยี่ยมเยี่ยมจริงเลยเพื่อน ขอดูเพื่อนเล่นอีกทีอีกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะเพื่อถ่วงเวลาคิดก่อนจะไปกัน ปิดท้ายด้วยความพ่ายแพ้ อาจจะไม่อาจจะชนะ พวกเราอาจจะชนะก็ได้ ไม่มีคำว่าชนะเลยแบบ คำว่าชนะอยู่ไหนเนี่ยฉันสะกดไม่เป็นอะนะ โอเคเพื่อนอยู่ตรงนี้คันหนึ่งนะเหลือสองคันเพื่อนจัดการเพื่อนนายพวกนายต้องวิ่งเข้าไปแล้วแหละโอ้โหแล้วเราก็มาเจอศพตัวเอง วิ่งข้างหน้าเลยรถถังวิ่งข้างหน้าถังศัตรูวิ่งข้างหน้าเลยแต่เรามันไม่ขึ้นว่าเรายิงสามารถยิงได้ แปลกใจไหมนะ โอเคฮะหลอดใกล้เต็มแล้วหลอดศัตรูใกล้เต็มแล้วเราก็ใกล้จะแพ้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ถ้าครบ 1,000 แล้วก็แพ้นะฮะแล้วก็ ถอยถอยถอยนายจะไม่เสียชีวิตใช่ไหมนายจะเอาแบบแพ้แบบนายแบบอยู่รอดใช่ไหมเนี่ย เยี่ยมเรียบร้อยฮะ เอ้ายังไม่แพ้ฮะต้องรอเวลาหมดฮะเยี่ยมไม่รอเวลาหมดแพ้ละ ไม่นะแพ้ แพ้ จบด้วยการพ่ายแพ้กันเหรอ เยี่ยมจริงๆนะฮะเราไปดูกันว่าเราเสียงบประมาณไปเท่าไหร่ใช้กระสุนไปตั้ง2 ลูกเนี่ย ลบ 7,000 นะฮะเยี่ยม ไม่นะแพ้ ฉันยังไม่ได้ยิงใครเลยโอ้ฉันยิงต่ำที่สุดในทีมเลยขอโทษยิงไม่เข้าเลย เยี่ยมจริงๆพอเจอด่านนี้แล้วยิงไม่เข้า คลิปนี้ก็มีแต่เพียงแค่นี้แล้วจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะรถถัง Challenger ว้าวว้าว โอเคบ๊ายบาย